โลครับ นะฮะก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกท่านนะครับ เที่ยวนี้เราจะมาอยู่กับ การแก้ปัญหานะฮะ โพสต์เองแชร์เองใน Facebook นะครับ คืออันนี้ผมประสบมากับตัวเองเลยนะครับ เสียงอาจจะดูเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่สบายนะครับผม พอดีใจร้อนรีบอยากทำคลิปนะครับ ตอนนี้ว่างด้วย ก็คือนะฮะหลายๆคนก็อาจจะประสบปัญหามาว่า ทำไม Facebook ของเราถึงโพสต์เองแชร์เอง นะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมาบอกวิธีแก้เบื้องต้นดีกว่าเนาะเพราะว่า ผมได้ลองแก้มาแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะหายแล้วล่ะ นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่การทดลองนะครับอย่าเพิ่งไป จริงจังอะไรมากนะฮะบางคนอาจจะได้บางคนอาจจะไม่ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมจะบอก ที่ผมทำอยู่ก็แล้วกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับให้เราไปหากลุ่มที่โพสต์มันได้แชร์ไปเองครับ ไปหากลุ่มต่างๆมันเราอยู่ทั้งหมดกี่กลุ่มมันแชร์หมดทุกกลุ่มครับ ก็เราจะไปดูกันนะฮะ ของผม ไม่ใช่โพสต์คลิปโป๊นะฮะแต่เป็นอะไรเนี่ย น้ำมันจิ้งเหลนตาม้าเหล็กอะไรเนี่ย นะครับซึ่งผมไม่ได้โพสต์นะครับมันโพสต์เอง ให้เราดูที่ อะไรเนี่ย <coughs> HTC Scene อะไรเนี่ยครับ นะฮะตรงเวลาที่เราโพสต์ไปเนี่ยครับ30 นาทีนะฮะด้านหลังเนี่ย HTC Scene นะครับ เราโพสต์ไปโดยที่เราแบบไม่รู้ตัว นะฮะเราก็จำตรงนี้มา HTC Scene แล้วก็กลับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ ตั้งค่าบัญชีผู้ใช้นะครับ นะฮะหลังจากที่เราเข้ามาตั้งค่าบัญชีผู้ใช้นะครับเราก็ เลื่อนหานะฮะนี่นะครับตรงคำว่าแอปเนี่ยนะครับ เข้าไปเลย เราไม่ต้องสนใจอะไรครับให้เข้าอันแรกเลยที่เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับ เราก็ค้นหาเลยนะครับเนี่ยมันมีช่องแว่นขยายอยู่นะครับ เนี่ยฮะ Search App นะฮะเราก็ค้นหาได้เลยนะครับให้ค้นหาตรงที่เราไปสังเกตมาเมื่อกี้นะครับที่ ด้านหลังเวลาที่เราโพสต์นะฮะ ที่มันเขียนว่า HTC อันนี้คือในกรณีของผมนะครับ แต่ของพวกคุณอาจจะเป็น อะไร QQ อะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อะนะครับเพราะว่ามันแชร์มาจากแต่ละนี่ไม่เหมือนกันนะครับ นะฮะก็คือเราก็มาค้นหาในนี้นะครับ ตรงที่เราดูมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ไล่ลบเลยนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเอาง่ายๆนะ อะไรดีอะไรดีโอ้เข้าไปเยอะนะครับ อะไรเอ่ย อันนี้แล้วกัน นะฮะ กดเข้าไปที่แอปนั้นเลยนะครับแล้วเราก็ ลบแอปออก ยืนยันนะครับ โอเคเนี่ยครับถ้าเป็นแบบเมื่อกี้มันก็จะขึ้น ของผมมันขึ้นว่า HTC Scene ครับ ก็ค้นหาไปเลยแล้วก็ลบ ตัวนั้นไปได้เลยนะฮะแล้วมันก็จะหายนะครับ แต่โพสที่ได้โพสไปแล้วมันก็จะไม่หายนะครับเราก็ไม่ต้องไปตามลบนะครับแต่ผมคิดว่าคงจะไม่มีครั้งต่อไปแล้ว เพราะผมก็ไปดูคลิปอื่นมาก็ทำนองนี้ครับทำนองนี้เลย ลบแอปที่มันได้เชื่อมเอาไว้ มันเชื่อมเองมันไปเชื่อมตอนไหนเราก็ไม่รู้นะครับมันเป็นไวรัสนะครับ พอลบเสร็จเราก็เปลี่ยนรหัสด้วยนะฮะเปลี่ยนรหัสเพื่อความปลอดภัยของเรา โอเคมันก็ น่าจะหายแล้วครับเพราะว่าผมตอนนี้ก็ต้องรอดูเวลานะฮะเพราะผมเพิ่งแก้ไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ นะฮะ ก็ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ